นานันจา
มูลายะ
มูลายะ
ปฏิกัสสนา
ปฏิกัสสนัง
ปุณายาเจ
ปุณายาจิง
ตัมมังสังโฆ
ธัมมังสังโฆ
อันตราตาสา
อันตราตาสัง
อาปตินา
อาปตินัง
อันตราตาสา
อันตราตาสัง
อาปตินา
อาปตินัง
นานาวัตถุกานัง
นานาวัตถุกานัง
ปฏิฉันนานันจา
ปฏิฉันนานันจา
อัปปฏิฉันนานันจา
อาปฏิฉันนานันจา
มูลายะ
มูลายะ
ปุณปฏิกัสเส
ปุณปฏิกัสสิ
โสหังปริวาสามิ
โสหังปริวาสามิ
เวทยามหังพันเต
เวทยามหังพันเต
เวทยาติติ
เวทยาติติ
มังสังโฆทาเรตุ
มังสังโฆทาเร